มาย เช่น โลกธรรม โลกธาตุ โลกนาถ โลกบาล โลกวัชชะ โลกาธิปไตย โลกามิตร โลกิยฌาน โลกุตตรฌาน โลกิยวิมุตติ โลกุตตรวิมุตติ ไปญาณใหญ่ ที่สำคัญโลกคือ โลกิยะ โลกุตตระเป็นต้น ไปญาณใหญ่ คือมีความรู้โลกสารพัดทั้งหลาย มีโลกวิทู แต่ความรู้ขั้นศรัทธานั้นยังตกอยู่ในห้วงการเชื่อตามผู้อื่น หรือยังนิยมหลับตาปฏิบัติที่ยังไม่พ้นความลึกลับหรือลึกซึ้ง อันยังเป็นอัตตาหรืออาตมัน และเป็นโลก คือรู้ยังไม่ครบความเป็นโลกวิทู โลกภายนอกที่กว้างขวางหลากหลายมากมาย นั่นคือสายนี้ยังรู้วกวนอยู่ในโลกแคบ ยังรู้ไม่กว้างออกมาภายนอกโลก จึงรู้ประมาณหนึ่งเท่านั้น จึงยังเป็นทาสในส่วนที่เป็นโลกอยู่อีกประมาณมาก ที่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันไว้ว่า ต้องสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกาย พระไตรปิฎกเล่ม สามสิบหก ข้อ สี่สิบ จึงจะพ้นความเป็นทาส ทั้งเป็นทาสโลกและทาสอัตตา ซึ่งหลุดพ้นความเป็นทาสทั้งภายนอกคือโลก และทั้งภายในคืออัตตา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สาธารณโภคีกำลังเกิดได้ในหมู่ฆราวาสปัจจุบันนี้ เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ในโลกยุคนี้เป็นทาสผู้ปล่อยไม่ไป ยังไม่สามารถทำตนจนเป็นผู้หลุดพ้นอำนาจโลกธรรมสำเร็จเป็นอริยชนกันได้นั่นเอง ไม่เป็นโลกุตระ มีคนในประเทศไทยเท่านั้นที่มีวิชาความรู้พาตนออกจากความเป็นทาสโลกธรรมได้เพียงจำนวนน้อยนิด แม้คำสอนของพระพุทธเจ้าที่พาคนพ้นจากความเป็นทาสจะยังมีความสมบูรณ์อยู่แท้ๆ และมีอยู่ในแดนอเทวนิยมจริง อีกทั้งสมบูรณาญาสิทธิราชก็หมดสิ้นไปแล้ว สังคมฆราวาสและสงฆ์จึงสามารถทำให้เกิดสังคมเป็นรูปสังคมสาธารณโภคีทั้งหมู่บ้าน หรือทั้งชุมชนกันได้ สังคมกลุ่มหมู่ใดหากไม่แยกหมู่บ้าน ไม่แยกวัด ไม่แยกโรงเรียน ก็ยิ่งเป็นสาธารณโภคีที่ดีวิเศษทีเดียว บ้าน วัด โรงเรียนไม่แยกกัน แต่อยู่ร่วมกัน สัมพันธ์กันเป็นหนึ่งเดียว คือบวร สังคมที่มีครบความเป็นบวร จะเป็นสังคมที่เจริญพัฒนาได้ดียิ่งยิ่งขึ้น ทั้งในการศึกษาและภาวะ ออสโมซิส เพราะเป็นสังคมที่สัมพันธ์กันสามเส้า และมีอภิสังขาร สองร้อยเจ็ดสิบสอง ความเป็นสามเส้านี้ยิ่งใหญ่ที่ต้องศึกษาอย่างสำคัญ ความเป็นสามเส้านี้มีความสำคัญมากในสรรพสิ่ง เพราะเป็นพลังงานที่สังขารกันอยู่ในตัวของตนเอง ในวังวนที่สังเคราะห์กันอยู่แต่ละหน่วย หรือโลกหนึ่งหนึ่ง นิวเคลียส หรือ อิช อุตุนิยาม พีชนิยาม จิตนิยาม ไปยานใหญ่ ซึ่งมีความสมดุลของสรรพสิ่งแต่ละหน่วยที่ทรงไว้ ธรรม ซึ่งสภาพของตนอยู่ ไม่ว่าในนิยามหนึ่งนิยามใดของทุกธรรมนิยามห้า ในอุตุนิยามก็ต้องอาศัยความสมดุลด้วยสามเส้า เช่น พลังงานเป็นตัวเอง I พลังงานลบ S พลังงานบวก H ถ้ามีอยู่สมดุลก็จะเป็นวงวนที่หมุนอยู่อย่างพอเหมาะได้ ไม่ร้อนเกินจนตัวละลายเร็วกระทั่งทรงรูปร่างมิได้ ไม่ขัดสีกันจนมวลกระจุยกระจายยึดรูปร่างของตนไม่ได้ ไม่กระเด็นดิ้นเร็วจนดูรูปไม่ออกจนไม่มีรูปทรงพอที่จะเรียกได้ว่าเป็นหน่วยเป็นจุด หรือที่พอทรงรูปอยู่ได้มีระยะเวลาเป็นตัวเป็นตนในระยะเวลาพอนับเป็นจุดเป็นมวลได้เป็นต้น แม้พีชนิยามก็เช่นกัน จิตนิยามก็เช่นกัน ยิ่งกรรมนิยามนี่แหละที่คนผู้สามารถทำกรรมให้สมดุลได้จริง ไม่ว่าสำหรับตนเอง หรือสำหรับผู้อื่น สำหรับสังคม สำหรับประเทศชาติ แม้ที่สุดสำหรับมหาจักรวาล ที่พุทธศาสนาศึกษากันก็คือตัวตนของตนเอง ทุกนิยามจะต้องมีสภาวะธรรมสามเส้าเสมอ แม้แต่สุญญตาก็ต้องมีภายนอก ภายใน และความเป็นสุญญะที่เกิดขึ้นแก่ตัวเองว่าสมดุลกันดีหรือไม่ดี นี่ก็สามเส้า สองร้อยเจ็ดสิบสาม ความเป็นสามเศร้าที่ภาษาว่าธรรมกับอธรรม การทรงสภาพนั้นๆไว้ได้อยู่แม้เหลือรังสี รังสีส่วนที่ถือว่ายังเป็นพลังงานแสง สี เสียง ไปยานใหญ่ที่ยังเป็นส่วนดีก็ยังนับว่าธระหรือธรรมะหรือธรรม คือยังทรงมีทรงอยู่ ซึ่งส่วนยังมีเหลือคือรังสียังไม่สิ้นสนิทยังเหลือเศษต้องหมดสิ้นเกลี้ยงรังสีคือไม่มีรังสี จึงจะเรียกว่าไม่มีธระหรือธรรมะหรือธรรม ซึ่งภาษาก็เรียกว่าอธรรม ฟังความซับซ้อนนี้อีกทีความไม่มีแม้แต่กัมมันตภาพรังสีอันหมายถึงพลังงานรังสีของกัมมันตภาพส่วนที่เป็นพลังงานพิษภัยร้ายแรงที่ยังเป็นส่วนกัมมันตภาพรังสีโน่นแหละหมดไปจึงจะนับส่วนที่เหลือว่าไม่ใช่ธระหรือธรรมะหรือธรรมคือไม่ทรงสภาพนั้นไว้แล้วเมื่อไม่ทรงไว้ใดๆแล้วก็เรียกด้วยภาษาว่าอธรรมแต่ถ้าที่สุดเหลือรังสีกัมมันตภาพที่ยังเป็นส่วนดีก็นับว่าทรงสภาพไว้ที่ภาษาก็ว่าธระธรรมะธรรมคือมี มันก็แค่มีเศษที่เหลือเท่านั้นแต่ก็ยังมีเศษอยู่ในส่วนที่ดีไง มันยังเป็นประโยชน์ในโลกก็ไม่เสียหาย มีคุณจะยังทรงอยู่ก็เป็นการอนุโลมให้มีอยู่ ถ้ามีโทษก็กำจัดแน่นอนไม่ให้มีอยู่เด็ดขาด ไม่ให้ทรงไว้ทรงอยู่นั่นคือ ไม่เป็นธระธรรมะเด็ดๆความมีอยู่นั้นถ้าแม้นไม่มีพลังงานอะไรมาเพิ่มให้มันเจริญต่อโพกุศลพลติพลัทธะโดยเฉพาะพลังงานที่ไม่เพิ่มมาไม่ถึงขั้นอัตราการก้าวหน้า progression ratio ที่บวกลบคูณหารแล้วมีแต่ถอยหลัง มันก็เสื่อมไปเป็นที่สุดอยู่ดีชระตาก็ธรรมดาของไตรลักษณ์ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ความเป็นสามเส้าในที่นี้คืออะไร เป็นต้นว่าในสามเส้านั้นมี I S H คือมีตัวเรา เพศหญิง เพศชาย หรือมีไตรลักษณ์ คือการเกิดขึ้น การตั้งอยู่ การดับไป ที่มีอยู่ในมหาจักรวาลนิรันดร ถ้าผู้ใดยังมีความเห็นแก่ตัว selfish ก็ย่อมแย่งเอามาให้ตัวเองอยู่ นั่นคือ I ตัวเรา เมื่อเรามีพลังงานเหนือกว่า ก็แย่งจากพลังงาน S พลังงานลบ อิทธิภาวะ เพศเมีย หรือยังแย่งจากพลังงาน H พลังงานบวก ปุริสภาวะ เพศผู้อยู่ ก็จะสร้างพลังงานเพื่อแย่งจากมนุษย์ คือ S เพศเมีย หรือ H เพศผู้ และจากอื่นๆไม่มีหยุด เพราะเห็นแก่ตัวอยู่ หรือสามเส้าคือมีพลังอำนาจ มนุษย์ การแย่งพลังมาให้ตน ซึ่งยังโยงใยยุ่งยากกันมากในสังคมมนุษย์ตลอด ผู้ยังไม่สามารถมีปัญญาที่เป็นโลกุตระรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในความเป็นอำนาจที่แท้ ก็จะตกเป็นทาสอำนาจอยู่ โดยพยายามแสวงหาอำนาจมาให้ตนได้มากขึ้นเสมอ เพื่อแย่งมาให้ตนเองไม่หยุดไม่หย่อนตราบที่ยังเห็นแก่ตัว และยังรักความเป็นตัวตน ก็ไม่ยอมหมดตัวหมดตนแน่นอน ไม่ทำความสูญให้แก่อัตตาตนเอง แน่ยิ่งกว่าแน่ เพราะไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงทั้งความเป็นโทษ ทั้งความเป็นคุณแห่งตัวตน และทำตัวตนให้สูญไม่ได้นั่นเอง ผู้มีปัญญาที่เป็นโลกุตระเท่านั้นที่จะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงตัวตน รู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นคุณเป็นโทษของอัตตาตัวตนจริงแท้ และทำความเป็นตัวตนที่เป็นโทษหมดสิ้นไปก่อน แม้แต่ตัวตนที่เป็นคุณก็สามารถทำให้สูญสิ้นไปได้ด้วย จึงชื่อว่าอยู่เหนือความเป็นอัตตา สองร้อยเจ็ดสิบห้า ผู้มีปัญญาทำให้ความมีตัวตนนั้นสูญได้จริง ซึ่งผู้ที่ได้ศึกษาความเป็นตัวตนและความเห็นแก่ตัวเองได้จริงแท้และเห็นโทษของการเห็นแก่ตัวเห็นโทษของการมีตัวตนอัตตาแล้วปฏิบัติลดละความเห็นแก่ตนและรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นตัวตนอัตตาถึงขั้นถ้าจะรักษาตัวตนไว้อยู่ก็เพียงเพื่ออาศัยใช้ทำงานไม่ได้หลงผิดแล้วว่าอัตตานั้นเป็นตัวตนที่มีอยู่นิรันดรเพราะได้เรียนรู้ฝึกฝนจริงจนกระทั่งสามารถทำความเป็นตัวตนอัตตา ตั้งแต่โอลาริกะอัตตาหยาบใหญ่ที่สุดมีทั้งอุตุนิยามพีชนิยามจิตนิยามกรรมนิยามธรรมนิยามก็สามารถกำจัดได้แล้วจริง หรือขนาดปรมาตมันอันเป็นอัตตาลึกลับที่ใหญ่ยิ่งสุดเป็นเพียงพลังงานทางจิตวิญญาณจริงๆก็ได้เรียนรู้และสัมผัสความเป็นพลังงานระดับนี้จริงที่สุดด้วยตนเองในตนเอง เพราะยิ่งใหญ่ที่สุดที่มีพลังงานเหนืออุตุนิยามพีชนิยามจิตนิยามกรรมนิยามธรรมนิยาม โดยสามารถควบคุมจัดการพลังงานธรรมนิยามห้านั้นๆได้แท้นั่นเอง จึงไม่มีความลึกลับอะระหะแล้วสำหรับพลังงานในธาตุและในธรรมต่างๆประดามีในจักรวาลหรือในมหาเอกภพ พลังงานที่เป็นจิตวิญญาณไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ใดถ้าลึกลับไม่สามารถทำให้คนที่สองหรือคนอื่นๆทั้งหลายทั้งโลกรู้ร่วมได้ก็ไม่น่าจะชื่อว่าความจริงอันยิ่งใหญ่ของโลก